วันนี้ขอนำเสนอนะคะ สิ่งประดิษฐ์เครื่องฆ่าเชื้อด้วยรังแสงสี UVC ค่ะ รังสี UVC นะคะ เป็นรังสีที่อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ค่ะ เนื่องจากก่อให้เกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมค่ะ และยังสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่นเชื้อแบคทีเรีย ได้ภายในไม่กี่นาทีค่ะ ลักษณะเด่นของรังสี UVC นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรังสีอัลตราไวโอเลตแล้วก็เรียกว่าแสง UV ค่ะ แสง UV สามารถฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อสปีชีส์จุลชีพ แล้วก็เชื้อโรคต่างๆจำนวนมากค่ะ ให้หมดสภาพไป แล้วก็ป้องกันพวกมันนะคะจำลองตัวหรือว่าขยายพันธุ์ค่ะ การใช้พลังงานของรังสี UVC นะคะ จะเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า การฉายรังสีอัลตราไวโอเลตเพื่อการฆ่าเชื้อค่ะ หรือว่า UVGI ค่ะ แล้วก็การประยุกต์ใช้นะคะ เรานำ หลอดรังสี UVC ค่ะ มาทำเป็นตู้ค่ะ จากแมสแล้วก็สิ่งของต่างๆค่ะ การติดตั้งหลอด UVC ในตู้กระจกนะคะ สามารถปล่อยสะท้อนแสงได้รอบทิศทางค่ะ แล้วก็ ปล่อยให้มันจะทำหน้าที่ของมันโดยการฉายรังสีเพื่อการฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็เราจะได้ ฆ่าเชื้อโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงงานของเรา หรือว่าสารเคมีในการฆ่าเชื้อค่ะ จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยยืดระยะเวลาในการใช้งานค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าไฟไปจนถึงค่าบำรุงรักษาค่ะ แล้วก็จะทำให้สิ่งของนะคะ มีประสิทธิภาพในการปรับปรุงมากขึ้นค่ะ ที่เราต้องการ จะฆ่าเชื้อนะคะ เข้าไปวางด้านใน ด้านในก็จะประกอบไปด้วยชั้นวางของนะคะ แล้วก็หลอดรังสี UVC ขนาด 6 วัตต์ค่ะจำนวน 2 หลอด ตั้งทำมุม 45 องศาค่ะ
เดี๋ยว นายรอดอยู่ไหน
นี่ครับ
อ๋ออยู่ข้างใน
แล้วก็ฝั่งนี้ครับ
อยู่ฝั่งนี้ก็มีค่ะ ตั้งทำมุม 45 องศาค่ะ แล้วก็จะมีกระจกโดยรอบค่ะ เพื่อให้รังสีนะคะ สะท้อนทั่วถึงกันค่ะ โดนสิ่งของที่เราต้องการฆ่าเชื้อในทุกๆด้านค่ะ แล้วก็จะมีกระจกหนาทึบ 80 ปอนด์ค่ะ ด้านหน้า
กระจกเป็นกระจกอะไรไม่รู้กระจกโค้ดกระจกใสกระจกเงากระจก
ถ้าด้านในจะเป็นกระจกเงาค่ะ
วันเวกระจก เงา
ถ้าด้านหน้าจะเป็นกระจกหนาทึบค่ะ
หนาทึบหนา
80 ปอนด์ 80 ปอนด์ค่ะ
กี่มิล กี่มิลหนากี่มิล
<laughs> ประมาณ
ปอนนี่คืออะไรแรง มันทนแรงอัดได้หรือว่าปอนนี่คืออะไร
กันแสงค่ะ ป้องกันแสงค่ะ หนาประมาณ 80 ปอนด์
โอเคต่อไป
ค่ะ แล้วก็เราจะสามารถมองเห็นด้านในได้นะคะ แต่ว่าแสงด้านในจะไม่สามารถทะลุด้านนอกได้ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม สตาร์ทค่ะ เราตั้งเวลาไว้ 2 นาทีในการฆ่าเชื้อค่ะ แล้วเมื่อเราครบ 2 นาทีแล้วเราสามารถนำสิ่งที่เราฆ่าเชื้อไปออกมาใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ
นี่ถ้าเปิดอันตราย
ครับผมเป็นอันตรายต่อสายตา ถ้ามองโดยตรงนะครับ
ใช้กับ อะไรได้บ้างนอกจากแมสอย่างอื่นนะ
ได้ค่ะ แต่ห้ามเป็นน้ำค่ะห้ามเป็นของเหลวค่ะ
มีนะ ไม่เป็นไร
แล้วก็
อ๋อ
สิ่งที่ทำปฏิกิริยาค่ะ อย่างอื่นก็สามารถใช้ได้เลย
เมื่อกี้อาจารย์เปิดแล้วมันนั้นมันมีแล้ว
ไม่มันมีวงจรอยู่แล้วมี timer ไม่ได้ติดอย่างเดียว
อ๋อ magnetic อย่างเดียว
ถ้าสมมติว่าเปิดตู้ตอนนี้ มีผลอะไรไหม
ก็แสงมันจะกระทบเข้าตาม เพราะว่าเครื่องไม่ได้ตัด
ตัวนี้ อันตรายเนี่ยมันต้องตัด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรทั้งสิ้นก็แค่เอา door switch มาใส่ ปึ๊บ พอดึงปุ๊บมันก็
เครื่องต้อง
ตัดไม่ว่าจะเป็นอะไรด้วยบางทีอาจบัตรกิวไฟช็อตร้อย เครื่องตัดหรือมี emergency ตบ นะ
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินใช่เพราะว่าการทำวันนี้มัน แล้วเวลาเนี่ย2 นาทีเอามาจากไหนจ๊ะ
ก็เวลาที่ประมาณในการฆ่าเชื้อค่ะ ที่หนังสือจะประมาณฆ่าเชื้อ
อันไหนยืนยันมีข้อยืนยันไหมว่า